ครับผมกลับเข้ามาสู่รายการ Tanks Asia Master Series
ริกูล่า
Season
ริกูล่าลีกใช่ไหม
1 Regular นี่ Master ไง Regular มันอีกรายการหนึ่ง
อ๋อมาเตอร์ครับผม
เนี่ยครับนอกจากดำแล้วยังเงิบอยู่นะ
ลืมผมมัวติดตามนี่อยู่
นะฮะโอเคนะครับ
โอเค
เดี๋ยว ยังครับยังไม่เปิด เดี๋ยวมันจะแข่งเราจะเปิดให้ไม่ต้องใจร้อน
จะรีบไปไหนครับเนี่ยโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นดูไปสักแป๊บนึงก่อนนะ
จะรีบไปไหนฮะยังไม่ต้องรีบนะอ่ะ ในระหว่างรอใครที่ต้องการจะแข่งขัน แท้ง 3 vs 3 นะ เดี๋ยวเรามีลิงก์สมัครให้ดูนะ
ครับผม
เอากำ ต้องล็อกอินก่อนเหรอ นะครับ
เฟซใครเนี่ย
อ่ะ ก๊อปไปนะ เอาไปอ่านดูครับรายละเอียดเกี่ยวกับ วิธีการสมัครนะครับ การแข่งขันแท้ง 3 vs 3 นะครับ
33
ซึ่งมีเงินรางวัลเราอยู่มากมาย สมัครได้ที่เว็บนั่นแหละที่ให้ไปครับ ด้านบนครับ มีสมัครอยู่ไปหาเพื่อนมา3คนนะ
ครับผม
มาสมัครเล่นงานแข่งขันกันนะ เดี๋ยวเราจะแข่งขันกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ชิงเงินรางวัลกว่า 10,000 บาทครับ
ใช่
นะจ๊ะ
ตอนนี้ระหว่างรอพี่กิมจิก็คุยกันอยู่นะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับ ก็ 3-3 ก็คือทีมละ3คนนะ
ครับ
รถถัง tier รวมไม่เกิน15นะ รถถัง tier ไม่แต่ละคันไม่เกิน tier 7ครับ นะฮะตามนั้น โอเคนะพี่กิมจิเขาบอกว่านี่แล้ว อ่านเลยครับ เอาก๊อปไปดูในรายละเอียดเลยครับผม ที่ให้ไปนะฮะ มันมีบอกว่าอย่างชัดเจนนะ โอเคครับ ไปดูพี่กิมจิกันก่อนนะครับ โอเคนะเอาหน้าเราลงไปก่อนนะฮะ โอเคครับคู่แรกในเกิลกับอนุบิด3-0ครับ คู่ที่2ครับ IG ครับ Insidious Gaming เจอกับ yoe IRONMEN นะครับ คาดว่า IG น่าจะสีฟ้านะผู้อยู่ด้านซ้ายมือนะ
ใช่ครับน่าจะสีฟ้าเหมือนกัน
ครับ คิดว่า IG น่าจะสีฟ้านะ นี่ครับ ก็ใครที่ต้องการจะทายผลเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เปิดจ้า โอ้โห เล็งอยู่ฮะ ให้ดูสถิติกันก่อนนะ
ครับ
หลังจากจบสถิติผมจะเปิดให้แล้วกัน ให้ดูสถิติก่อนเผื่อคนที่ ไม่เชื่อในพลังไสยศาสตร์ครับ
อืม
IG ครับ week แรกก็แข่งแล้วนะ week 4 week 5นะ1 week ที่2เนี่ยเขาเป็นแชมป์นะอดีตแชมป์นะครับ อยู่ Master นะ ส่วน yoe IRONMEN ครับเพิ่งเลื่อนชั้นมาจาก Regular นะครับเพิ่งจะสัมผัสการแข่งขัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะสำหรับ Master นะ
ใช่ครับ
ครับเพิ่งจะเลื่อนชั้นมานะครับใน week ที่6นี้นะครับ นะ นี่ครับดูสถิติฮะ ก็ดูจากภาษีแล้วนะ IG น่าจะมีภาษีเหนือกว่านะครับ แต่ไม่แน่นะฮะไอรอนแมนเนี่ย แกขึ้นมาเลื่อนชั้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ อาจจะเก่งก็ได้นะ ใครจะรู้เนี่ย
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ชนะอนุบิสมาด้วยนะสกอร์ 3-0แล้วนะเมื่อกี้
ใช่ครับ ชนะซีรีส์ดักนะฮะ ชนะอดูบิทเอ็มพายนะเอ้ยแพ้อดูบิทชนะไอ้ชนะ
แพ้ ซีรีดัก แพ้ซีรีดักชนะอนุบิสนะ
แพ้ซีดักชนะอดูบิทนะฮะ
เออ ครับผม
ตามนี้เลยครับ นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรามันจบปุ๊บผมจะกดให้ทายผลเลย ผมเตรียมแล้วผมเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วเอามือมาจิ้มรอแล้ว กดแล้วรอกด enter อยู่ นะเนี่ยสีฟ้าครับIG เห็นแล้วนะ
ครับ
โอเค เปิดทายผลแล้วสำหรับการแข่งขัน Tanks Asia Master Series IG นะครับ Insidious Gaming นะ vs yoe IRONMEN ครับ
ครับผม
ป้ายเปิดโหวตเลย
ย้ำอีกครั้งว่า IG อยู่สีฟ้าครับผม
นี่ครับ IG จูสีฟ้าครับ เปิดโหวตแล้วครับนะ
อ้าวแล้วยังไม่เข้าเกม
นะ
<laughs> คิดว่าจะเข้าเกมนะตัดมาที่พี่กิมจิ
อย่างนี้ เดี๋ยวพี่กิมจิครับนะระหว่างนี้มาฟังทางด้านของสกีร้องเพลงก่อนไหม
ครับ ไม่ครับไม่
นี่ครับ
พูดยังไม่ชัดเลยนะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเปิดโหวตให้เรานะ ผมขออนุญาตโพสต์ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โพสต์โปรโมทก่อนนะ นะฮะ ขอให้มีความสุขครับ <laughs> นะฮะคุณมาร์คพกรัสเซียยังไม่ได้ทายผลนะ
มาร์ควาเลนไทน์อะ
รอบที่แล้วนะ ขอให้มีความสุขครับนะ มันติด Tanks Asia Masters นะครับ มันอาจจะมีอะไรล่าช้านิดนึงนะ
ใช่ครับใช่
ครับ
ได้แน่นอนได้แน่นอนแต่ว่า
ครับไม่ต้องห่วงนะฮะ
เรื่องระยะเวลานี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าไปชนกับรายการอื่นอยู่ครับรายการมันเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ ผิดโพสผิดที่ครับ ต้องไปโพสไอ้ตัวนี้ก่อนนะ นี่ ออกจากหน้านี้ฮะ การมีเพจอะไรอันนี้มันก็ลำบากกันเนาะ
กดปุ่มแชร์ที่ผมเอาแล้วเกมเริ่มแล้วฮะตัดเข้าเกมไป
โอเคครับ เกมเริ่มแล้วฮะไปฟังเสียงของนาย
ครับ
สกีก่อน
ก็ด่านนะฮะแอปเบ้อ่านว่าอะไรกันแน่แอปเบ้
ได้
ใช่ไหมฮะ ปล่อยเขาดู เกมเริ่มแล้วขึ้นแล้วครับฝั่ง IG นะเลือกที่จะไปกระจายตัวไปทางซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะส่วนสเกลนี่เอาไปทางขวาแอบไว้ฮะแอบไว้ ต้องดูว่าจะเล่นแผนเหมือนกับทาง ทีมอีเกิลหรือเปล่านะที่เอาสเกลไปคอยเนียนๆเข้าไป cap ฐานนะแล้วฝั่ง IG นี่ก็ปล่อยสเกลขึ้นไปเหมือนกันครับไปตรงริมแม่น้ำนะขึ้นไปสูงมากฮะแล้วก็ส่งรถถัง2คันไปตรงกลางครับไปในเมืองส่วนอีก2คันนี้เฝ้าอยู่ฐานแล้วก็เป็น เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขามีรถถังสเกล3คัน ออกมาไม่ใช่2 คัน
สองคันที่นี่สองคัน
2คัน แล้วก็เหมือนเจอกันแล้วเจอกันกลางเมืองก็มีการเปิดฉากยิงกันแล้วแต่ว่ายังไม่โดนนะต่างคนต่างถอยลงมาก่อน แล้วเป็นรถสเกลที่เจอกันแล้ว เรียบร้อยแล้วครับไปคันหนึ่งแล้ว ฝั่ง IG เสียสเกลไป1คันแล้วฮะ
โอเคครับ IG ครับ IG เนี่ยอยู่ทางด้านสีฟ้านะครับ IG นะนี่
สีฟ้าครับ
IG ครับ DPS นะ IDPS นะส่วน Iron Man ครับ AF ครับนะ AIAF ครับ สีส้มนะฮะตอนนี้ครับตรงกลางครับขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ครับ โอเคฮะ
คิดที่เวลา
โอเคครับตอนนี้ครับทางด้านของ IG เนี่ยอ้อมมาด้านซ้ายนะฮะ แกเข็นกองกำลังมาด้านซ้ายครับโดนสุกิไอ้นี่ไปฮะเงือบไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ
เอา
มือผมก็เร็วนะครับตอนนี้ครับด้านซ้ายฮะ ทางด้านของทีม นี่ฮะ
ทีมไหนฮะทีม
IG ครับ IG อ้อมมากันเยอะเลยทางด้านของ
IG ครับ มัน
Iron Man เนี่ยยังไม่เห็นนะว่าอยู่ที่ไหนครับ
ครับ มากัน1 2 3 4คันเลยฮะมา4คันเกือบจะถึงฐานแล้วนะฮะฝั่ง
กับ
IG น่าจะอยู่ที่เมืองอยู่ฮะแล้วเจอกันแล้วฮะอ้าวรถถังทาง IG สเกลดับไปแล้ว1คันฮะแล้วก็เปิดฉากยิงกันอีกครั้งครับ เป็น3รุม1อยู่นะตอนนี้พยายามจะหนีนะทาง ไอรอนแมนก็ยังหนีฮะหนีไปแล้วก็ นิ่งไป เดินไล่ไปเรื่อยครับฝั่ง IG ก็ยังไล่เข้าไปอยู่ไล่เข้าไปเรื่อยๆแล้ว นิ่งไปแล้ว แต่ว่าระหว่างที่มันนิ่งไปรู้สึกว่าจะเป็นอะไรรถถัง ของทาง IG เอ้ยของทางไอรอนแมนก็เสียไปแล้ว1คันเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่สเกลนะเป็นรถถังอะไรก็ไม่รู้นะผมมองไม่เห็นที่หนึ่งเอ้า
ทางด้านของ
สลับฝั่งเยอะนี่มีฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตัว IG ครับสเกลหายไปได้2คัน
ใช่
ส่วนทางด้านของ Iron Man ครับเสียตัว สเกลนะฮะไปเอ้ยไม่ใช่สเกลนะเสียไป1คันครับนะ
ที่ ครับผม แต่ว่าเรา ทาง IG โดนล้อมไปแล้วครับ1คันอยู่ตรงนี้ฮะโดนล้อมไปแล้วจะ
และนี่ครับเข็นลงมาจังหวะนี้ Insidious Gaming ฮะโดนลุมครับแล้วแต่มีตัวมาเสริมครับทันเนี้ยแล้วเนี่ยโดนมาแล้ว ชน เนี่ยโดนเบียดครับเนี่ยวิ่งมาแล้วโดนชนตรงจุดนี้ครับโดนชนเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยฮะฆ่าได้แล้วเนี่ยมาชนเพื่อนกันหนึ่งทีแล้วก็โดนยิงระเบิดครับแล้วเนี่ยมาเสริมกันอย่างเร็วเหลือเกินครับทางด้านทีมไอรอนแมนเนี่ยเอาเลยยังไงครับเอาเลยฮะขึ้นมาเลยครับ1 2 3ตอนนี้ครับทางด้านของ IG เหลืออีกแค่3ลำครับ เหลือ AMX 3 คันขณะที่ไอรอนแมนเนี่ยมากันครบครับ1 2 3 3 คันเท่ากันแต่ว่ามีตัวสเกลอยู่ครบครับผมเอาแล้วครับเกมแรกสีฟ้ากำลังจะเงิบหรือเปล่าครับนะฮะ
ครับผมหลังจากที่ไม่เงื่อมมานานนะ
ใช่ครับมาดูกันครับเอาแล้ว
เหมือนจะกลับมาที่ฐานนะมาป้องกันไว้แล้วเจอแล้วครับ
นะ นี่ครับ
เปิดฉากยิงไปแล้วฮะแล้วก็
เปิดฉากยิงปะทะกันตอนนี้ครับโอ้โห
พยายามซุ่มอยู่ในต้นไม้นะแต่ว่าไม่เป็นผลนะฝั่ง IG ก็เห็นนะและยิงดับไปแล้วฮะ3-1เหลือแค่3-2ใช่ไหมเพราะว่าสเกลนี่ไม่ต้องนับดีกว่าครับ
ครับ
แล้วเจออีกตัวนึงแล้วฮะมาแล้วฮะ
ต้องมาดูกันว่า AMX 3 คันนี้ครับจะสามารถแก้เกมได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
เจอ2ครับ2-3ตอนนี้คือเจอหมดแล้วสเกลอยู่ไหนในแผนที่หาไม่เจอนะฮะแต่ว่าฝั่ง
ครับ
IG ก็ดับไปอีก1คันกันครับเหลือ2-2นะครับแล้วคันนี้ยังแหลมๆอยู่นะเหลือ2-1แล้วฮะตรงนี้
โอ้โหเนี่ยครับ
ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วฮะ
สุดยอดจริงๆครับลุ้นระทึกครับแฟนๆ IG พลังสีฟ้ามาดูกันว่าเกมแรกจะเป็นอย่างไรครับเอาแล้วไง เอาเลยไง นะครับ
ยังครับยังครับขออีกแค่1นัดแค่นี้ เลือดยังเยอะอยู่นะฝั่งนู้นต้องยิงตัวหลังก่อน
โอ้แล้วข้างหน้ามีมากี่คันครับเนี่ย1 2 คันแล้วเนี่ยพอมาเลือดหวานครับปะทะแล้วยิงกันจะยิงไหมครับเอาสักทีนะพี่เอายิงในขาไปจะโอ้นี่เลือดหวานซ้ายก็หวานขวาก็หวานเอ้าแกไม่ยิงไงซ้ายก็ไม่ยิงขวาก็ไม่ยิงครับหรือว่าลูกกระสุนหมดครับ น่าจะลูกหมดครับไม่ยิงอย่างนี้นะฮะ
แล้วเหมือนจะแพ้เกมแรกไปแน่นอน
ลูกหมดครับทางด้านของ IG น่าจะลูกหมดแล้วก็เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับเอาแล้วไงฮะ
ร้อนลนแล้วร้อนลนแล้วฮะ
เกมแรกครับ yoe IRONMEN นั้นนะครับ
ครับผม
เอาแล้วครับ
ชาวสีฟ้าเราเริ่ม
ชาวสีฟ้าเราตอนนี้
หวั่นไหวแล้วหวั่นไหวแล้วฮะ
หวั่นไหวแล้วเศร้าหมองครับผม
ครับผม
นะฮะ
วันที่ถูกวัน24ครับ
สีฟ้าเราตอนนี้ครับหวั่นไหวแล้วครับผม
ผมยังพยายามจะให้กำลังใจตัวเองอยู่นะว่ายังเอาคืนได้ครับแน่นอนเพราะว่าเหลือตั้ง3เกมใช่ไหมเป็นไม่ใช่เหลือ3เกมเหลือ4เกมเนี่ย
ครับ
เป็นแบบ best of five ครับเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
ขอชนะคืนอีก3เกมรวดก็พอแล้วฮะ
จากสถิติของเรานะฮะทีมที่สีฟ้าเนี่ย ชนะแน่นอนครับแต่ว่าไม่
แน่นอนครับ
100% นะเพราะว่าวันแรกเราไม่ได้เก็บสถิตินะแต่สถิติที่แน่นอนคือคนที่ได้เกมแรกอ่ะ
ครับผม ชนะเกมนั้นครับ
ชนะเกมนั้น 100% ครับ นะ คนที่ได้เกมแรกจะชนะเกมนั้น 100% นะ นี่เอาครับมาดูกันครับ
สีฟ้าต้องหยุดแค่นี้
ตากะมันไฟกันแล้วนะระหว่างตากะที่ว่าสีฟ้าชนะ 100% นะ
ใช่ครับ
กับตากะที่ว่า
เกมแรกชนะแน่นอน
ทีมเกมแรกชนะ 100% ครับอันไหนที่มันจะ
แรงกว่ากันมาแรงกว่ากันครับ
แรงกว่ากันนะฮะรับ นะฮะ แต่ก่อนอื่นครับผมอยากจะรู้ซะเหลือเกินครับ
เรา
ว่าแฟนๆเนี่ยเทใจไปให้ใครครับ
<laughs> ครับผม
นะฮะระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีส้มเนี่ย
ต้องดูว่าจะมีคนสวนกี่คนดีกว่าครับ
นะฮะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันครับนะว่า ยังไงครับ
บอกแล้วครับว่าไม่ต้องรีบทายครับเปิดโหวตเราเปิดให้นานพอสมควร
ใช่ครับไม่ต้องรีบทายนะ
รอดู
รีบทายไปมันก็ ไม่นี่ครับ เนี่ยรีบทายไปก็ท่านครับเราใจเย็นรอจบเกมแรกแล้วเราค่อยทายผลดีกว่าครับ
ใช่ครับผม
นะ โอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนว่ามีคนทายไปกี่คนนะ ผมอยากจะรู้ซะเหลือเกินนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาดูหน้าผมก่อนแล้วกันดูหน้าพี่กิมจิครับเบื่อแล้ว นะฮะ
ครับผม นี่ไงเมื่อกี้ไง
ไหนวะ
เลยนี่ไง
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง อันแรกหาไม่เจอนะ นี่ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ โอ้โห โอ้ยรอบนี้ครับ 98% ครับ
ตะโกตะกะไม่ต้องใช้แล้วฮะ
98% ทายว่า IG จะชนะครับ
ครับผม
อีก 2% ครับทายว่าไอรอนแมนชนะครับ โอ้โหรอบนี้ 98% ครับ เบิร์ดเจ้า 98% เนี่ยคือ100คนน่ะทาย 98 คนว่า IG ชนะนะ
ครับ
ส่วนอีก2คนน่ะทายว่าไอรอนแมนชนะครับ เนี่ย
ไม่เงิบไม่เงิบไอจีเล่นมาไม่เงียบ
เดี๋ยวก็รู้ครับพลังสีฟ้าไม่ทำให้ผิดหวังนะ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวผมไปหานี่ให้ระหว่างที่พักโฆษณานะเดี๋ยวผมไปหาว่าคนที่อยู่ทีมสีฟ้าเนี่ยชนะ 100% หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูสถิติเกมแรกให้เพราะ2เกมแรกมีสถิติอยู่นะเดี๋ยวไปดูให้แล้วกันโอเคนะพักโฆษณาแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ครับ แป๊บเดียวครับ